สวัสดีครับ อันนี้เป็นงานแก้เนาะ QGIS 14.6.9 นะครับ เป็นปัญหาที่เพื่อนสอบถามมานะครับ ซึ่งผมก็ตอบรายตัวไม่ได้เนาะ เพราะว่าวิธีแก้มันค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะอัดคลิปลงในคลิปนี้เลยนะครับ ปัญหาของเพื่อนก็คือ นี่นะ <coughs> ขอไปครับ พอเรา add ตรงนี้เนี่ย เราจะพอเราวาดรูปเสร็จแล้วเนาะเราวาดรูปแล้วเสร็จแล้ว ใช่ไหมมันจะอยู่ในคลิปนี้นะ ตัวนี้ 14.6.9 นะครับ ช่วงนาทีที่ 27 กว่าๆนะ 27 28 นะครับ ลองไปเปิดดูเนาะ คือว่าเราใช้เครื่องมือตัวนี้นะ พอเราทำเสร็จแล้วต้องใช้เครื่องมือตัวนี้ เป็นขั้นตอนใช้เวกเตอร์เนาะ ใช้เครื่องมือ Data Management Tool แล้วก็ตัวนี้ Join Attribute by Location เราก็ต้องเลือก Forest Stand ใช่ไหม2012 เนาะ แล้วจะมีตัวนี้ Square 15 เมตรเนาะ เรากดตัว one by one ใช่ไหมครับ แล้วก็ไป save to file เนาะ ตั้งชื่อว่า stand scale เนาะ ผมจะไม่เซฟนะ ปรากฏว่าเนี่ย มันเกิด error นะ ก็คือประมาณนี้นะ ตอนนี้ผมเห็นอยู่ 2 คนเนาะ เกิด error ประมาณนี้นะครับ เห็นไหม ประมาณนี้คือพื้นที่ที่ 78 นะ มัน error เนาะ มันไม่สามารถ process ได้เนาะ อันนี้ก็เหมือนกัน ในของเพื่อนอาจจะเป็น error ที่ 75 นะครับ เดี๋ยวจะมีวิธีแก้เบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นเนาะ ถ้าแก้ไม่ได้ไงก็ลองทักมาเนาะ แต่ผมคิดว่าถ้าแก้ประมาณนี้ก็น่าจะหายแล้ว ขั้นตอนแรกเนาะ ปัญหามันอยู่ที่ layer ที่เราวาดนะครับ คือมันอาจจะวาดแบบทับเส้นแต่เราไม่รู้ไง คือมันอาจจะแบบทับทั้งหมดเลยเนาะ วันนี้วิธีแก้เบื้องต้นก็คือให้เราเนี่ยลบ layer นี้ออกนะ ก็คือตัว stand 2020 2012 เนี่ยนะ ให้เรา remove ออกไปเลย จะสังเกตมัน แต่ว่ามันต้องมี layer ใช้ใช่ไหม เราก็ใช้ตรงนี้แทน ไปที่ตัวนี้นะครับ Open Data Source เนาะ ไปที่ Vector นะครับ กด 3 จุด มันจะอยู่ใน Forestry นะครับ ไฟล์มันจะชื่อว่าตัวนี้นะ Forest Stand 2012 Complete นะครับ ทุกคนจะมีนะ เพราะว่าผมตรวจแล้วทุกคนจะมี กดแล้วก็กด Open นะครับ กด Add ปึ๊บ กด Close อ่ะ เห็นไหม มันก็จะเหมือนกับไฟล์ตัวธรรมดาเนาะที่ไม่ติดชื่อ complete เนี่ย เห็นไหมก็สามารถใช้แทนกันได้นะ แล้วคนก็ทำขั้นตอนปกติเลย โอเคนะ ผมลองทำแล้วนะ ผมคิดว่าผมทำได้นะ โอเคนะครับ อ่ะ แต่สำหรับใครที่คิดว่าแบบทำแล้วปุ๊บ แล้วก็ลอง run เหมือนเดิมเนาะ ไอตัว data management แล้ว join attribute เนี่ย ไม่ได้สักทีเกิด error แบบนี้อีกแล้ว อ่ะ error แบบนี้อีกแล้วเนาะ จะมีวิธีแก้นะ คือผมจะให้ตัวไฟล์ตัวนี้ไปนะครับ ไฟล์ตัวเนี้ยที่ผมทำเนาะ ไฟล์ตัวที่ผมทำเนี่ย ผมจะส่งลิงก์ไปไว้ในคลิปวิดีโอนี้เนาะใต้ลิงก์วิดีโอนี้ ก็ให้โหลดมานะครับ <coughs> อ่ะยังแล้วก็เอาไปใส่แทนตัวในไฟล์ของ Exercise Data นะครับอ่ะเดี๋ยวทำไงไปลองดูเนาะ สมมติปัญหาเกิดแล้วอ้าวเอ้ยใช้ไม่ได้ว่ะเฮ้ยอย่างเงี้ยเราก็ลบออกไปเลยนะ เพราะว่าแบบไฟล์มันอาจจะอยู่ตัวเครื่องด้วย ลบออกเลย remove ออกนะ พอ remove เสร็จแล้วเนาะ เราก็ <coughs> ไปเปิดลิงก์ตัวนี้ แล้วก็ไปไล่โหลดนะครับโหลดทั้งหมดเลยโหลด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  โอเคนะครับ โอเคเนาะให้เปิดตัวนะครับอะไรนะ เนี่ย ตัวไฟล์นะตัวเปิดไฟล์นะ File Manager นะเปิดมา2ตัวนะครับ โดยอีกตัวหนึ่งนะให้เปิดไปที่ไฟล์ตัวนี้นะครับ <coughs> ก็ไฟล์ที่เราเก็บไว้นะ ตัวไหนว่า ตัวนี้นะก็คือในเทรนนี่ครับไฟล์ตัว exercise data ของเรานะที่เราใช้ทำประจำนะ ย้ำว่าเป็นตัวที่เราใช้ทำนะครับ exercise data นะ <coughs> เปิดหน้านี้ไว้ เปิดหน้า forestry ไว้นะ <coughs> เปิดหน้าตัวนี้ไว้นะ forestry ไว้ แล้วก็ไปอีกหน้าหนึ่งนะครับเห็นไหมผมเปิดหน้านี้ไว้นะไปที่หน้าดาวน์โหลด แล้วก็นี่นะ เลือกไฟล์3ตัวนี้นะให้5ตัว5ตัว เช็คดีๆนะครับเลือกไฟล์5ตัวนี้นะครับให้กด Ctrl C นะ Ctrl X ก็ได้อะผมกด Ctrl C Copy มันมาเนาะ แล้วก็มาที่ตัวนี้ ตัวนี้ครับกด Ctrl V เขาถามว่าจะให้เรา replace ไฟล์ไหมก็คือทับไฟล์ไหมผมกดว่าใช่ ผมก็กดตัวนี้เลย replace to file ปุ๊บมันก็จะทำการทับไฟล์ของผมไปนะ พอเรา add เนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมจะ add ให้ดู พอเรา add ไฟล์ของผมไปแล้วอ่ะ คือมันจะลากให้ subset เรียบร้อยเลยแล้วเราก็แค่ไปทำขั้นตอนต่อเนาะก็เป็นวิธีลัดอีกวิธีนึงนะ เดี๋ยวผมจะลอง add ให้ดูเนาะ <coughs> ขอโทษนะผม add ผิด นี่นะอ่ะที่ผมโหลดมานะตัวนี้ที่ตัวผม ได้ผมนะกด open กด add บาบ เห็นไหมมันก็จะแบบเป็นที่ผมวาดไปให้แล้วนะผมลองใช้ตัวนี้แล้วมันไม่มีปัญหานะ โอเคครับ พอทำขั้นตอนนี้เสร็จแล้วเราก็ทำได้นะผมคิดว่าทำได้แล้วแล้วก็ทำต่อจากในคลิปตัวนี้เลยนะครับ นี่เนาะ ทำต่อในคลิปยาวๆเลย โอเคครับสำหรับคลิปแก้แนวนี้ก็มีเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับสวัสดีครับ